นี่เราตำแค่ครึ่งอ่อนนะเราจะบอกไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเรากินไม่หมด อืม อืม โอ้เป็ด สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SAYRUNG channel วันนี้ทุกคน วันนี้คือเราเหนื่อยมาก วันนี้เราจะมาทำบะหมี่ รสชีสบะหมี่เกาหลีรสชีสนะทุกคน นี่ รสชีส รสนี้นะทุกคน รสชีสบะหมี่เป็ดเกาหลีรสชีสซึ่งเราเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะทุกคน เราไม่เคยกินดีนะทุกคน เราซื้อมาลองดู แล้วก็เราจะมากินกับ ไส้กรอกชีส ไส้กรอกชีสนี่เราดูทุกคน ไส้กรอกชีส นี่คือไส้กรอกชีสมีสามชิ้นราคา ราคาสามสิบกว่าบาท ราคาเต็มเราซื้อมาตอนลดราคาแต่ว่านะทุกคน นี่เราจะมากิน กับไส้กรอกชีส เดี๋ยวเราจะเอา มาม่าเป็ดเกาหลีรสชีสไปต้มก่อนนะทุกคน แล้วก็เราจะเอาไส้กรอกไปทอด เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเสร็จเลย ก่อนนี่เรา ทำมาเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราเอา แยกไส้กรอกออกก่อน นี่เราเด เราต้มนะทุกคน เราขี้เกียจทอดเราก็เลยต้ม แยกออกก่อน แยกไส้กรอกออก แล้วก็ เราจะมาใส่ผงอันนี้ ทุกคนผงมันมีสองอันนะ นี่คือน้ำแดงปกติ แล้วก็นี่คือชีส เดี๋ยวเราจะแกะอันนี้กันก่อน เราตำแค่ครึ่งเดียวนะทุกคน เรากลัวกินไม่หมด ทุกคนนี่คือผงชีสนะทุกคน เดี๋ยวเราอันก่อน เราก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ใส่ครึ่งเดียว แล้วเราก็คลุกมัน คลุกมัน คลุกมัน คลุกมันให้เข้ากัน โอ้โหกระเด็น คลุกมันให้เข้ากัน แล้วเราก็จัดจานเลยนะทุกคน เราก็จัดจาน ทุกคนนี่เราจะมากินกันเลยนะทุกคนทุกเอ็นทุกคน <laughs> ทุกคนอาจจะเห็นว่ามุมกล้องมันแปลกไปนิดอาจจะไม่เห็นหน้าเรานะทุกคนเพราะว่า เพราะว่าเรามีงบจำกัดแล้วถ้าเราแปลนขึ้นมันก็จะไม่เห็นของกินนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยนะทุกคนนี่เราตำแค่ครึ่งอ่อนนะเราจะบอกไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเรากินไม่หมด อืม อืม โอ้เป็ด เป็ดมากเลยทุกคน เป็ดมากแล้วก็ อืม เป็ดลงคอเลยทุกคน รสชาติมันก็จะแบบครีมครีมหน่อย คล้ายๆกับโบนาร่านะทุกคนแต่ว่ากับโบนาร่า มันจะนัวกว่าแต่ว่านี่มันเป็นรสชีสรสชีสมันก็จะออกชีสนมอะ อะไรทุกอย่างนี่แหละทุกคนชีสเป็นแป้นอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม ทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินไส้กรอกกัน อืม มันเกะมันเป็น ไส้กรอกชีสของซีพีนะทุกคนคือของซีพีมันก็ต้องมีราคาประมาณยี่สิบห้าบวกบวกใช่ไหม คือตอนแรกคิดว่า
ไอ้หลวงตั้งเปลี่ยนตั้งปืนนั่นมาไว้หรอ
มันชิ้นเล็กนะทุกคนแต่ว่าพอเรากินดูมันชิ้นใหญ่มากเลย
ตั้งนะพอเดินได้
มันชิ้นใหญ่มากเลย
เออหัวไปนะ
น้อยเปลี่ยนเรียงร่างมันได้พอเดินได้
อืม มันชิ้นใหญ่มาก
เออไม่ใช่เหลือง เลย
นี่
ไม่ก็ให้ยากูร่างไงยะ
เดี๋ยวเราจะมากินคู่กันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินคู่กัน
นู่นลอยไปถึงนู่นเลยลอยไปถึงวัวนู่นเลย
นี่ นี่คือไส้กรอกแล้วนี่คือมาม่า
ปากลักลอยไปถึงวัวเลยเจ็บเลย อันไปนู่นแล้วไปเดินลอยไปตัวเดียว
อืม อืม
ตั้ง
ไปเดินขึ้นมายากฟัง
ตั้งตรงนี้
ฮะ
อืม
ตั้งตั้งนี้ก้นตกตรงนี้
อร่อยมากเลยทุกคน
อันนู้นขอไป
ชีสนี้มันเป็นชีสมีความนมๆด้วย
ขอไปกับมันต่อเช้าปลาไหม
ไม่ไปไป
อืม
เอาดาหน้าเราไปด้วย
แต่ว่ามันมีความเผ็ดอยู่นะทุกคน
ไอ้หล
มันเผ็ดมากเลยแหละ
มันไปใจข้าเห็นกันไม่จริง
มันเผ็ดมากเลย
บัวไม่ใจถึงนะแต่ว่าเจอช่วยได้ คนเดียวไม่รอด
อืม อร่อยมากเลย
เราควันไปยามแล้วไปยามเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนมันเป็นไม่เปลี่ยน
อร่อยมากเลยทุกคน แล้วก็เผ็ดมากๆ เผ็ดมากเลยทุกคน
ตอนนี้เราปีแล้ว
เผ็ดมาก
ลงแล้ว
จะบอกว่าไส้กรอกเราคิดว่าเล็กนะทุกคน
อ่ะ
สรุปมันใหญ่มาก นี่ อุ้ย
ตรงกลางรัวลา
ดีนะไม่หล่น
เดี๋ยวมีกินข้าว
อืม
ข้าวไม่กิน
อืม
กินเลย
อร่อยมาก
ไม่กินน้ำปลากินหมดข้าว
จัดมาแซ่บไม่รู้วันจันทร์พวกเขามาเรา
แล้วก็เป็ดมากเลยทุกคน อืมได้สลับกัน อันก่อน อร่อย
ก็ให้นะเนี่ยอันเลือดเสือนะต้องโค
อืม อืม
ตุ้งโคลไม่ใจให้
อร่อยมาก
ฮะ
ตุ้งโคลไม่ให้
อืม
ก็ให้สาวปีนี้ฮุกราย
ฮะ
อร่อยมากเลยเราจบเพียงแค่นี้นะเราว่าเราเป็ดมากเลยเรากินไม่หมดนะทุกคนเดี๋ยวคลิปมันยาวด้วย
ก็ให้ฮุกรายให้แต่ปีนี้ ไอ้นู้นต้องต้องทำนอกรายการโม่รถไม่
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราด้วยนะ บ๊ายบาย